สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักรีวิวอีกคันนะครับ อันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ ปี สองพันสิบห้า นี่ครับ Toyota Vios มาที่ร้านนี่ นะทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ อันนี้หุ้มเบาะแบบสวม แล้วก็ทำปูพื้น หก ดี นะครับ นี่หุ้มเบาะแบบสวมสวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ สวมทับของเดิมไม่เสียเบาะเดิม วันหนึ่งไม่ใช้เอาตัวสวมออกนะครับเบาะเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เสียของนะครับทำวิธีการอย่างนี้ แต่ถ้าเราทำแบบ ยึดติดไปนะฮะพอถึงเวลาปุ๊บขาดติบริเวณเนี้ยก็ต้องมาทำใหม่ แต่อย่างนี้ของเดิมอยู่อย่างเดิม แต่สวมทับแต่เราตัดตรงรุ่นของ Vios ตัวนี้นะครับ นี่กระชับเข้ารูปอย่างนี้นะครับ นะแต่ก็ไม่ได้เข้ารูปเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเราทำตรงรุ่นนะถ้ามองผิวเผินมองแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นตัวสวม เราใช้ หนังหนาหนึ่งมิลประกบฟองน้ำ ห้ามิลแล้วก็รองด้วยผ้าทีคอร์ดและใช้ได้ในรอดในเย็บนะฮะเบอร์ยี่สิบนี่สวยๆเลยสีดำได้แดงนะครับ เดี๋ยว ผมถ่ายให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับ นี่ ข้างหลังก็เป็นกระเป๋าสองข้างนะครับ เนี่ยหนังเป็นอย่างนี้นะฮะลามิเนตสามชั้น หนังหนาหนึ่งมิลฟองน้ำห้ามิลแล้วก็ล่างสุดนี่ผ้าทีคอร์ดทนไม่ทนอยู่ที่ผ้าทีคอร์ดอันนี้นะครับ นี่ตัดตรงรุ่นนะฮะข้างหลังด้วยครับหัวหมอนทั้งหมดสามใบเกือบตามรุ่นเลยนะครับ เข็มขัดช่องเข็มขัดก็ยังได้ใช้งานได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่าง นะครับนี่ครับ แล้วก็เป็นปูพื้นนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปให้ดูฝั่งโน้น นะฮะนี่ Vios นะครับ นะ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับ เราเป็นโรงงานเย็บนะครับ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ งานเราเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกคันนะครับ นะชอบสีไหนนี่ เราผิดตามใจลูกค้านะครับ นี่ครับ นี่อย่างนี้ นะฮะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับ วีออสคันนี้นะฮะแล้วก็เนี่ยปูพื้นนะครับ ตัวนี้ก็มีแผ่นพลาสติกนะฮะแล้วก็จะมีหมุดนี่ครับหมุด นี่นะฮะเป็นหมุดแล้วก็เป็นใบพลาสติกสอดอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะล็อกอย่างนี้นะฮะกันหลุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นที่ใส่โทรศัพท์นะครับ เสียบได้นะฮะ อย่างนี้นะครับ เราใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงในการตัดเย็บนะฮะตอนหนึ่งคันนะครับ แล้วก็อาจจะเย็บแบบไหน เราจัดการได้หมด นะฮะเนี่ยครับเนี่ยถ้าเราไม่กันไว้ก่อนเนี่ยผมยกตัวอย่างคันนี้นะฮะเนี่ยเข้ามานี่เรามาปลายทางแล้วนะครับก็คือขาดแล้วเนี่ยฮะเราสมควรกันไว้ก่อนนะครับ อ่าผมให้ดู ตัวอย่าง ง่ายๆคร่าวๆนี้นะครับ ถ้าสนใจสินค้านะฮะก็ ติดต่อมาได้นะครับ ทางไลน์หรือทางโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ผมจะส่งรุ่นรถให้ดูนะครับที่เราทำไปเป็นงานตรงรุ่นไม่ใช่งาน free size นะครับ และก็ไม่ใช่เป็นงาน ลอกของเดิมออกและยึดติดไม่ใช่นะครับ ของเราคืองานสวม นะสวมไม่เสียของเบาะเดิมนะครับ วันหนึ่งไม่ใช้ถอดตัวสวมออกของเดิมก็สวยเหมือนเดิม นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้รีวิวสำหรับรถคันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ